สวัสดีครับ <coughs> นี่ก็เป็นคลิปหาสินค้าขายบน eBay นะครับ อีกคลิปหนึ่งของวันที่ 8 สิงหาคมนะครับผม คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay ผ่าน Amazon นะครับ หากเพื่อนๆทำอยู่แล้วก็ลองดูเป็นไอเดีย แต่ใครสนใจและทำไม่เป็นนะครับ หากอยากเรียนนะครับ ดูรายละเอียดคอร์สได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดต่อ 0661599399 ครับ ไลน์ก็สแกน QR code นะตรงนี้ได้เลยมุมซ้ายล่างนะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ สินค้าในคลิปนี้นะฮะมีอะไรบ้างเข้ามาดูกันเลยนะครับ ผมก็ใช้เครื่องมือนะครับ หาสินค้าขายดีของ oatonline นะครับ คลิกปุ๊บนี่จะเจอสินค้าที่ขายออกเลยบน eBay นะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับผม ชิ้นแรกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระนองนะครับ แต่ว่าชิ้นนี้นะครับไม่ได้มาแถวนี้นะครับ เป็นสินค้า ของพม่า นะฮะถ้าใครแบบอยู่ตรงชายแดนพม่าจะเห็นนะฮะแต่ว่าผมบอกแล้วไงใบ้ว่าไม่ใช่ในระนองนะครับ แต่ชายแดนพม่ามันก็ยาวอยู่นะครับ ชิ้นนี้ขายได้ถึง 24.99 นะฮะค่าส่งอีก 12 เหรียญนะครับ เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะฮะ834 ค่าส่งอีก 500 1,300 บาทเลยทีเดียวนะครับ ชิ้นนี้ ใช้ได้เลยนะครับอ่ะเพื่อนๆนะฮะหากอยากได้เฉลยนะครับโค้ด U08082021E5 นะครับ ขยันหาของครับและความประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าความประสบความสำเร็จไหม การประสบความสำเร็จนะครับ จะอยู่ในมือของคุณเองเลยนะครับ ไอ้ตัวหนึ่งนะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะค่าส่งมันโอเคไม่ขาดทุนนะฮะขาย 9.99 ค่าส่ง 13 เหรียญนะครับ แล้วก็ขายมาแล้วถึง 33 โซนะฮะ333 ค่าส่ง 400 นะครับ ก็คือกางเกงเลนะฮะ กางเกงเลตัวนี้เป็น basic มากเลยนะ เบ็ดเสร็จตัวนี้ก็ต้นทุนประมาณ 100 บาทนะครับ ค่าขนส่งผมตีให้ 200 บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขายได้ถึง 700 บาทกำไรเน็ตๆนะฮะทำ keyword ดีๆนี่ขายดีแน่นอนนะครับเรามาดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับ นี่ถ้าเกิดคุณขยันหาสินค้านะครับ ที่ความต้องการของตลาดมันมีนะครับ วิเคราะห์ keyword ให้มันดีๆนะครับ ถ้าเกิดคุณโพสต์ขึ้นไปเนี่ยดูอย่างเพื่อนคนนี้ ลงยังไม่ถึง100ชิ้น ลงวันละชิ้น 2 ชิ้น 2 เดือนเท่านั้นนะฮะยอดขายแสนนึงเลย อีกท่านหนึ่งก็ลงแค่140 ชิ้นยอดขาย190,000การทำขายของฝรั่งเนี่ยนะครับ ยอดขายเป็นแสนไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ขอแค่คุณมาถูกทางหาสินค้าเป็นทำ keyword ถูกแค่นี้ครับ ยอดขายคุณก็เป็นแสนได้แล้วครับกางเกงเลนะครับ ขอเฉลยได้ที่โค้ด U08082021E6 นะครับ สินค้าชิ้นต่อไป ผมเจอที่ 59 ดอลลาร์นะครับ ผมคลิปวันทำไว้ที่ 8 นี่ขายออกวันที่ 7 สิงหานะฮะ เมื่อวานเองนะครับ นี่นะฮะ เป็นลายใบให้ฮะ เป็นลายไทย ลายในวรรณคดีนะฮะ ขายได้ถึง 1,971 บาทตีไป7 7 2,000 บอกเลยว่ากำไรแน่นอนต้นทุน 200-300 นะครับหักค่าส่งไปกำไรแน่นอนกำไรดีโคตรโคตรตัวนี้นะฮะ ไปหามาขอเฉลยนะฮะสมาชิกนะครับสมาชิกของ oatonline ที่แชร์เครื่องมืออยากได้ตัวนี้เฉลยตัวนี้ U08082021E7 นะครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับขายได้ตัวนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งผมว่าขาดทุน เป็นผมไม่ขายแต่ไม่รู้ต้นทุนเขาถูกหรือคุณเขาอยากระบายนะขาย 13.9 ส่งฟรีขายได้วันที่ 7 เหมือนกันเลยนะฮะ ก็เบ็ดเสร็จขายได้400นะฮะค่าส่ง12ขายได้แล้ว12โซถือว่าดีนะแต่คุณดูนะ ลูกตะกร้อประเด็นคืออะไรครับขำๆนะผมว่าค่าส่งก็200กว่าบาทแล้วอะ แล้วถามว่าตะกร้อมันกี่บาทมันอาจจะแบบ กำไรอาจจะโอ้โหผมว่าโคตรน้อยอะหลักสิบอะ หรือไม่ก็ต้องเข้าเนื้อกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวอ๋อ ตั้งถูกไปนิดนึงตั้งแพงอีกนิดนึงก็ได้นะฮะแต่ก็ขายดีอยู่นะ12โซนะครับ เห็นไหมฮะเพื่อนๆมีสินค้ามากมายนะครับที่วันนี้คุณบอกไม่รู้จะขายอะไรไม่รู้จะหาเงินยังไงใช่ไหมแต่เนี่ยสินค้าพวกนี้ก็อยู่ตามร้านที่เขาขายไม่ค่อยออกเพื่อนๆสามารถเอาไอเดียพวกเนี้ยอาจจะจับเสือมือเปล่าก่อนไปที่ร้านพวกนี้นะครับขอเขาถ่ายรูปมาเช็คค่าขนส่งไปรษณีย์ไทย DHL คุมให้มันดีคุมให้มันไม่ขาดทุนนะคะแล้วก็ลงขายก่อนก็ได้ยังไม่ต้องลงทุนก็ได้แล้วเมื่อไหร่ที่มันขายได้เพื่อนๆค่อยไปซื้อนะครับจะเอาร้านใกล้บ้านก็ได้หรือจากใน Shopee ก็ได้นะครับลองหาดูนะฮะสามารถจับเสือมือเปล่าได้เลยนะฮะยังไม่ต้องเสียเงินลงทุนก็ได้นะครับแล้วก็แต่ละชิ้นบางชิ้นนี่กำไรเป็นพันก็มีนะ น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับเห็นไหมฮะหาเงินออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าอยากมีขาย eBay ดีๆนะฮะมีไอเดียหานะครับมีตัวช่วยมีเครื่องมือช่วยนะครับเรียนได้เลยที่ oatonline นะครับหากใครสนใจนะฮะแล้วก็ท้ายคลิปครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับ oatonline ด้วยนะฮะฝาก Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่อง oatonline ด้วยนะครับจบคลิปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ